สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการปิดฉากเผด็จการเปิดม่านประชาธิปไตยกับดิฉันกุลธิดา ช้วนกุลเช่นเคยนะคะพบกันในวันนี้เนี่ยแหมดูท่าฮุนเซนเนี่ย น่าจะลำบากมากๆจริงๆนะคะกับกรณีเรื่องของการที่ไทยเราปิดด่าน เพราะเราก็จะได้เห็นข่าวเรื่องอยากจะให้เปิดด่านอยู่เนืองๆและล่าสุดเนี่ยมีข่าวออกมาว่าขีดเส้นเลยว่าภายในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมเนี่ย ไทยจะต้องเปิดด่านให้ภายใต้เงื่อนไขต่างๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ที่ประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะๆก็คือบอกว่า ถ้าไม่เปิดภายในวันที่ ยี่สิบ เนี่ยเดี๋ยวจะสั่งทำลายเว็บพนันออนไลน์ของนักการเมืองไทยในปอยเปตนะคะ ไอ้ท่อนนี้นี่แหละที่คนบอกว่าเออดีไม่ต้องเปิดจะได้รู้กันไปเลยนะคะว่าใครที่มันเป็นนักการเมืองไทยที่ไปทำธุรกิจอะไรเหล่านี้แต่ล่าสุดค่ะเห็นโฆษกวุฒิสภากัมพูชาเนี่ยออกมาบอกว่ากัมพูชาไม่เคยเลยนะในการที่จะมาร้องขอไทยในการเปิดด่านแล้วจะไม่ลดตัวไปอ้อนวอนแม้ไทยจะปิดต่อไปอีกร้อยปีก็ตามนั่นว่าแบบนี้เดี๋ยวคุยกันในหัวข้อฮุนเซนคลั่งทักษิณพังนะคะกับคุณพรศักดิ์ศรีละมุลหรือหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะคะสวัสดีค่ะพี่หมูคะ
สวัสดีครับน้องแอนครับสวัสดีครับท่านที่เคารพครับด้วยความเคารพนะฮะรายการที่ผมจัดกับน้องแอนเนี่ยไม่มีลิขสิทธิ์เอาไปเผยแพร่ได้เลยครับตามสบายแต่ขอความนะอย่าไปตัดต่อเพิ่มนะเดี๋ยวก็เข้าใจผิดไม่ไปติดไปต่อผมถูกฟ้องขี้เกียจขึ้นศาลครับ นะเอาท่านใด ช่วยเหลือ พวกเรานะฮะพีทีวีน้องนุ่งในสถานีของเราเนี่ยแหละเอาเป็นว่าช่วยซื้อปุ๋ยหน่อยนะครับปุ๋ยตราหมูไม่กลัวน้ำร้อนใช้ได้ดีครับนะครับฉีดได้ทุกปุ๋ยเอาเป็นว่าทุกปุ๋ยนะแล้วก็มีส่วนลดพิเศษมีอาหารเสริมปุ๋ยให้ไปในราคาตั้งห้าร้อยบาทนะสิบซองแล้วก็จัดส่งฟรีเก็บเงินหน้าบ้าน ราคาเข้าถึงทั้งหมดรวมแล้วราคาแปดแปดแปด แปดร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับติดต่อมาได้ครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้าใครที่สนใจจะซื้อที่ดิน ที่สวยน้ำไม่ท่วมห่าง เขาเรียกอะไรนะฮะ
ห่างจากสนามบิน
ห่างจากสนามบินนิดเดียวนะฮะไม่กี่นาทีก็ถึงใกล้ๆก็มี
ค่ะ ห้างสรรพสินค้า
ห้างสรรพสินค้าโรงพยาบาลวัดวาที่ใครต้องการจะเป็นสายมูครูบาน้อยนั่นนะครับ
อืม
แล้วก็ตู้ต้นเอาไว้ว่าดังแล้วกันคนไปกันเยอะนะ
อืม
นะครับอยู่ที่อำเภอดอยสะเก็ดขอบคุณครับที่กรุณาครับน้ำไม่ท่วมครับ
อืม
ใครจะไปสร้างหมู่บ้านจัดสรรก็ช่วยๆไปซื้อที่ดินหน่อยนะครับซื้อจองไว้ไว้ก่อนก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวตั้งสิ้นปีนี้ไปแล้วราคามันจะ ที่ดินมันจะดีดตัวขึ้นสูง สูงอีกเยอะเพราะว่าต่อไปน้ำกรุงเทพในน้ำมันท่วมท่านไม่มีบ้านจะอยู่อะเอาง่ายๆรวมถึงผมด้วยบ้านกรุงเทพก็ไม่มีจะอยู่น้ำท่วม
อืม ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
เอาเอาเป็นว่ากันอย่างนี้แล้วกันใครที่สนใจจะพิมพ์สติ๊กเกอร์นะ จะ
อืม
ใครนู่นว่ารัฐบาลเราไม่เอาแล้วลาออกไปคุณอังคณาลาออกไปนะเราจะสร้างกำแพงนะ
<chuckles> อืม
กั้นรั้วเขมรสร้างรั้วสร้างอะไรก็ เพราะถ้าท่านไปเราตามหาซื้อไม่มีท่านสั่งพิมพ์เองเลยถูกๆนะพิมพ์แผ่นเดียวสองแผ่นสามแผ่นก็ได้ครับ
ค่ะ
<laughs> ดีกว่าไปเดินตามหาแน่รูปการ์ตูนการ์ตูนตุ๊กตุนตุ๊กตาใครที่เป็นติ่งคอสเซบงแกสเวนลิซ่งลิซ่าก็พิมพ์มาได้เลยครับ
<chuckles> อา
ขอความกรุณาครับของพวกพวกนี้แหละครับที่ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า หาต้องหากินกันแบบนี้แหละครับเพราะมีมีตังค์แล้วครับเห็นใจน้องๆนุ่งๆขายดีด้วยนะครับ
อืม
อ้าว
เราก็น่าเห็นใจ แต่ฮุนเซนก็ดูจะคลั่งอยู่ในตอนนี้นะคะ ด้วยหลาย
คือ
ๆ เรื่องนะพี่หมู
เอาเป็นว่าคุณเซนเนี่ยดีกว่าสมรังสีอะ
อ๋อ เหรอคะ?
โดยโดยส่วนตัวนะดีกว่าสมรังสีสมรังสีนี่มันโอ้โหสุดโต่งมากกว่าเราอีกมากกว่าฮุนเซนอีกนะเอาเป็นว่าอย่างเงี้ยแต่ฮุนเซนเนี่ยผมเนี่ย
อืม
เคยบอกนะเคยไปเตะบอลเคยกินข้าวมาก่อนได้ได้แล้วก็ทีมงานท่านก็ ฝั่งนั้นนะนะฝั่งฮุนเซนเนี่ยเขารู้จักกันหลายคนนะ
อืม ค่ะ
พองงพอพูดอะไรเนี่ยเขารู้จักกันเอาเป็นว่าเรื่องมิตรสหายก็ว่านไปแต่ว่าเรื่องชาติบ้านเมือง
ชาติบ้านเมืองเนี่ย
เราต้องไม่รู้ว่าผมก็ไม่เอากับท่านอะไม่เอาคุณนะนะคุณฮุนเซนนะคุณแก่แล้วคุณเซนคุณคลั่งแล้วนะ
อืม อืม คลั่งยังไงอะคะ?
ได้ข่าวมีกิ๊กอยู่เมืองไทยกันเลิกแล้ว <laughs> กิ๊กเป็นสว
<chuckles>
เอาเป็นว่าคลั่งแกสติแตกเหมือนกันนะ
เรื่องอะไรอะคะ?
เพราะเอ้ามือซ้ายมือขวามือกลางมืออะไรก็แล้วแต่มือทำงานมือหาเงินหาทองนะ ไอ้คนจีนก็จีนเต้าจีนแดงจีนขาวนะ
อ๋อ เออ อืม
ไปหากินเอาเอาทรัพย์สินไปโอ้จิปาถะไอ้กันมันยึดอังกฤษมันยึด
โอ้ ใช่
เป็นเงินไม่ใช่ไม่ใช่ร้อยไม่ใช่ล้านครึ่งล้านนะน้องแอน
ใช่ค่ะ
เป็นแสนล้านนะ
ก็เนี่ยมูลค่า หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์
ดอลลาร์น้องพี่น้องครับ
หรือ สี่แสนเก้าหมื่น ล้านบาทน่ะ
นั่นนะนี่นั่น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 
อืม
ล้านล้านล้านบาทนะ
ล้านบาท
คิดดู
ก็เกือบ ห้าแสน ล้านอะ
โอ้ก็ก็น้องๆงบประมาณบริหารประเทศประเทศไทยนั่นน่ะ
ใช่ ใช่
แล้วมันมันกินมันโกหกจีปาถะมันโกงแล้วเอา
อืม
คนต่างช่วงทางเกาหลีมันก็ลืมเข้าไปแล้วนั่นเห็นไหมหน่วยกองกำลังพิเศษเขาไปช่วยเหลือประชาชนของไทยเงียบกิ๊บ
อืม อืม เออ มันเพราะอะไรอะพี่หมู
เงียบเอาก็กุนเซนคูอะ
ขู่
คูเดี๋ยวกูจะเปิดคลิปให้เห็นว่าใคร
อ๋อ
<laughs> ใครไปถือครองหุ้นส่วนนะ
อ๋อ เออ
ใครมีบ่อนใครเป็นหุ้นส่วน ถามดูพวกตระกูลแถวปากน้ำที่หนีไปอยู่ต่างอยู่เขมรเวลาเนี้ยตระกูลที่ปากน้ำ ดังๆอ่ะที่หนีไปเรื่องคลองดานนะ
อ๋อ อ๋อ
นั่นน่ะเป็นตัวเชื่อมหาเงินหาทอง จริงไม่จริงอ่ะ
อืม อ๋อ
เออรู้กันทั้งนั้นแหละไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรนะหวยออนเขา
เว็บพนันออนไลน์
คันมัน เออเว็บเป็นนันออนไลน์เลยแล้วก็มันไปลงทุนที่บ่อนด้วยบ่อนเขมรถาโถมตุ้มตามไปหมดอะ
อืม โอ้
นี่ ถ้าไม่มีประชาชนมึมอยู่นะ
อืม
ขอโทษน้องสาวเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเนี่ย
ค่ะ
ท่าน เห็นไหมท่านรณรงค์ให้คน
อืม
สร้างกำแพงรั้ว
ใช่ ได้เงินไปเยอะแล้วอะตอนเนี้ย
ไทยเขมร ไทยเงียบกิ๊บไทยโต มันเป็นอะไรอ๋อเป็นอะไรล่ะวันดีคือดีมันก็สร้างทางด้วนๆไปถึงชายแดนเขมรไม่มีคนได้ใช้มันต้องการเอาคน
เออ ทางอย่างดีเลยนะ
ให้ให้นักการพนันไปเล่นที่แถวจังหวัดจันทบุรีแถวตราดแล้วก็เห็นอยู่นี่ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ตุ้มตามตุ้มตามใครจะไปรู้อ่ะใครจะไปคิดอ่ะว่า
อืม อืม
ประเทศไทยเนี่ย เสียดินแดนมานานหลายปีแล้วไม่ใช่ตารางนิ้วเดียวนะน้องแอน
โอ้โฮ เสียไปหลายสิบไร่นะ
โอ้เป็นพันไร่อ่ะแถวนั้นอ่ะเห็น้ไหมกี่จุดอ่ะภาค
โอ เออ
ตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานนะนะ
อา
เขตภาคหนึ่งอ่ะเท่าไหร่กัน
อืม ทั้งภาค หนึ่งภาคสอง
แล้วก็บอกกันดีนะกูไม่ยอมเสียแผ่นดินแม้แต่ตารางนิ้วเดียวมาถึงยุคนี้ตารางเซนเดียวทุย มึงไม่เห็นทำอะไรเลยผมบอกตรงๆพี่น้องครับ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้าประชาชนไม่ยืนแข็งแรงเนี่ยนะ
อืม
มันจูบปากเปิดด่านกันไปพักใหญ่ๆแล้ว
อ
ไม่ว่าจะเป็นทหารหรืออดีตทหารนอกแถวในแถวก็แล้วแต่นะหรือนักการเมืองเฮงซวยหวยแตกสังบวยเสียงเคลงเนี่ยเนี่ย
ืม อืม
มีให้เห็นอยู่โดยเฉพาะไอ้คนไอ้คนที่มีท่วงทำนองลีลาแบบกลางเวลาปราศัยเนี่ย มันมีทั้งนั้นอ่ะ มีทั้งขายแป้งขายสบู่ขายยาสีฟัน ไปอยู่ในนั้นหมดอะ
อืม
ทุยมึงเอาเงินมาจากไหน นี่ต่อไปก็ดูดินี่ถ้า
อ๋อ
พี่น้องฟังผมไปดีนะ
ค่ะ
ต่อไปเนี่ยถ้าว่าภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลข้างหน้านะนะเป็นแกนนำจะนะ
อืม
มันไม่ได้สู้กันเรื่องพรรคการเมืองมันสู้กันเรื่องเฉพาะกลุ่มทุน
อ
ไม่กลุ่มืกลุ่มพลังงาน
ม อืม
ของเสียกลาง
ค่ะ
พวกคีรีกาญจนพาสก็ดีหรือใครต่อใครก็ดี ซี พี แล้วก็ดีนะ
เออ
มันก็ แผ่วต่อไปชอการช่างมันก็ขึ้นมาปังอาจถ้ากลุ่มเขากระโดง มันก็อย่างเงี้ยประเทศไทยแล้วต่อไป คุณรู้ไหมที่
หือ
ทักษิณเนี่ย
อืม
จะพังก็เพราะ
เออ
เพราะก็เพราะไอ้อย่างเงี้ย ก็เพราะไอ้อย่างเงี้ยเอาทายาทมาสมัครผู้แทนเอา ลูกหลานมาเป็นนายกน้องเขยมาเป็นนายกคือ มันคิดว่ามรดกของมันไง
อ้าวก็
แล้วนี้ที่กลัวกลัวอยู่สั่งตะเล็บแก๊บมาเนี่ยนะ
เออ
นะ
ค่ะ
สั่งสั่งแมวมาตัวนึงอะ
<chuckles>
แมวสาวแมวสาวนมใหญ่ๆอะให้มาประสานงานอยู่อะ
อา อ๋อ เหรอ
ให้ประสานงานอยู่นะ
อืม
เพื่อที่จะ ให้รอมชอมครับ ก็เป็นฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลมันก็ แปะเอีย
อ๋อ ก็คือมีมีตัวประสานเหรอคะพี่หมูตอนแรกก็นึกว่า
ครับ
เขา ไปดูแล take care อะไรกันอย่างนั้นก็เลยอาจจะต้องป่วยจิตป่วยใจกันไป แต่สรุปสุดท้ายก็คือเป็นเป็นตัวประสานใช่ไหม
สุดสุดท้ายก็ สุดท้ายก็ต้องยอมใจอะ ยอมใจเลยว่าไอ้เรื่องอกหักกันก็มาทีเอาเก็บไว้ก่อนผลประโยชน์วงตระกูลบ้านเครือพี่น้อง
อ๋อ
อะไรต่างๆทักทักษิณกลัวกลัวพังเพราะเรื่องนี้
ก็เอาไว้เป็นหลัก อืม
และนักการเมืองไม่ใช่เฉพาะทักษิณนะ
อืม
ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้ชั่วโมงนี้วินาทีนี้
อืม
มีเกี่ยวดองหนองยุ่งอยู่กับบงการสีเทาวงการบ่อน
อืม
วงการหวยเถื่อน
อืม
วงการค้ามนุษย์
เออ
มีมีครบหมดแล้วครับ
แก๊งสแกมเมอร์อย่างเงี้ยมีมีไปเกี่ยวบ้างไหมพี่หมู
และก็ที่ และ เหมือนทั้งนั้นเลยไอ้นั่นตัวเงินตัวทองเลย
โอ
เล่นๆอย่าลืมนะรวมถึงนายทหารพวกทหารนอกแถวด้วย
้ ทั้งนอกแถวและในแถวด้วยไหม
ก็ เออตั้งพวกตมพวกปกครองท้องไอ้ต่างๆเหล่านี้กรมกรมศุลกากรเนี่ยมันเน่าเฟะเป็นเป็นกันอย่างนั้นแล้ว
อืม อืม
ก็ไม่เห็นรัฐมนตรีบางคนก็บอกว่าแน่ทำไมดีนะ
อืม
อธิบดีคนไหนขาดต่อไปอนาคตคุณก็จะขาดเหมือนกันนะเวลาประชุมข้าราชการมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อ
อธิบืดีไม่มามันขู่เลยต่อไปถ้าคุณขาดประชุมเนี่ยผมมาเองนะ
ม
ต่อไปอนาคตคุณจะขาดนี่ขนาดรัฐบาลประชาธิปไตย
ค่ะ
รัฐบาลที่จากรัฐประหารยุคลุงตู่หรือยุคลุงแมวอะไรก็แล้วแต่ลุง สุจินดาหรือยุคของใครต่อใครยุคของ เนี่ยนะ
อืม ตั้งแต่อดีต
บิ๊กจงบิ๊กจอดไม่เคยมีรัฐมนตรีที่กลางขนาดนี้
โอ้ ที่ว่าเป็นรัฐบาลเผด็จการในอดีตอะนะ
เออ และนี่ และก็ที่อย่าลืมนะคนเหล่านี้มันมีส่วนพัวพันกับมิสเตอร์เบนจามิน
ค่ะ อืม
นึกออกไหมมิสเตอร์เบนจามินเนี่ย
อืม อืม
สัญชาติเขมรเนี่ยที่หาเงินหาแดกหาเงินหาทองร่วมอยู่กับไอ้พวกนี้ถ้างั้นก็เห็นภาพนั่งกันอยู่อ่ะมึงประสิทธิ์ไปทอดทอดกฐินด้วยกันอ่ะ
อืม เออ แล้วเนี่ย
ไม่เห็นช่วยได้ไงแล้วยังมาถึงเศษโครมโครมโครมทุย
อืม เพราะ
ตบไปหลังแหวน
นี่เห็นสำนักข่าวอิสราเนี่ยเขาก็ไปไล่ดูเหมือนกันนะคะ ที่อเมริกาเนี่ยไปยึดคริปโตมาเนี่ย มันมีเครือข่ายโยงใยไปตรงไหนบ้าง ก็ดูเหมือนจะไปเจอชื่อนี้เหมือนกันนะเนี่ย เบนจามินเนี่ย
นั่นแหละแล้วก็ไอ้ไอ้ไอ้คนจีนไอ้หนุ่มจีนอายุยังน้อยนะ
เออ แต่ได้ตำแหน่งเห็นว่าเป็นที่ปรึกษาอดีตนะเคยนะ
อืม
เคยเป็นเนี่ยที่ปรึกษาของนายกฮุนมาเน็ต แล้วก็ของฮุนเซนด้วย
ไอ้ไอ้พวกนี้น้องน้องแอนมาพูดอย่างนั้นไม่เป็นที่สาธารณะยังกระจอกของไว้เดี๋ยวนี้ท่านเป็นออกยาแล้วทั้งนั้นอ่ะ
เออใช่ใช่เป็นออกยาด้วย
เป็นออกยาเป็นออกยาหมดแล้วนี่ต่อไปก็เหมือนกันอ่ะ
อืม
คอยดูอ่ะ
อืม
นี่ยิ่งทักษิณยังยังไม่เลิกลดละละเลิกอะไรต่างๆเหล่านี้ ผมจะสั่งแมวตัวนี้วิ่งไปฟัดหนูเดียว รำคาญแล้ว เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะคุณ หยุดหยุดนะอยู่ในคุกคุณก็นอนหลับนอนอยู่สบายผมบอกแล้วไง
อืม
เอาเอาเป็นว่าอย่างนี้นะ
เออเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนดีกว่าค่ะ
พี่ป้านาอาทุกท่าน อยากมีผลผลิตที่ดีมีคุณภาพไหมครับ ลองใช้ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อน แล้วท่านจะประทับใจในผลผลิตที่มีคุณภาพและปลอดภัย ดินดี พืชโตเร็ว ต้นสมบูรณ์ ใบเขียวสวย ผลไม้ติดลูกเยอะ ลูกใหญ่ ผิวสวย รสชาติอร่อย อ้อยลำใหญ่ มันหัวโต น้ำยางเยอะ เปอร์เซ็นต์ยางสูง ข้าวรวงใหญ่ เม็ดสวยน้ำหนักดี ขายได้ราคา ป้องกันการติดเชื้อโรคเชื้อรา ลดค่าปุ๋ยเคมี สร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยผลิตภัณฑ์ ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อน
อย่าลืมนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยสำหรับปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อน คุณภาพไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าการันตีด้วยอายุที่มีมาอย่างยาวนาน เป็นเจ้าแรกที่ได้รับใบรับรองจากกรมวิชาการเกษตรนะคะ และตอนนี้ราคาก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้น แปดร้อยแปดสิบแปด บาทแถมอาหารเสริมสำหรับพืชให้ด้วย สิบ ซองนะคะ ซองละ ห้าสิบ รวมมูลค่าของแถมนะ เฉพาะของแถมนี่ก็ ห้าร้อย แล้วนะคะ ยังไม่รวมปุ๋ย ซึ่งเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ไม่ใช่ปุ๋ยเคมี ไม่ต้องห่วงเรื่องของอันตรายใดๆเลยนะคะ โทรมาได้เลยที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้า
ขอบคุณครับท่านครับที่กรุณานะครับช่วยช่วยกันหน่อยนะครับบอกตรงๆนะครับมาช่วยนะค่าน้ำค่าไฟในฐานนี้นะครับไม่มีอะไรเป็นอื่นนะครับ แล้วก็สนใจที่จะ ใครมีเงินหน่อยนะครับช่วยไปซื้อที่ดินหน่อยนะครับเนี่ยที่ดินทำเลทำเลทองนะพูดง่ายๆต่อไปน้ำน้ำในกรุงเทพมันจะท่วมน้ำหาที่อยู่ ที่นอนไปสร้างบ้านสร้างใครมีเงินก็ไปซื้อที่ดินไปสร้างหมู่บ้านจัดสรร ที่วิวสวยน้ำไม่ท่วม
อืม
ไกลสายหมูก็เนี่ยอยู่ ใกล้วัด
ใกล้วัด
ของครูบาน้อยแล้วก็ตู้ต้นนะดังพระดังคนไปกันเยอะขึ้นกันเยอะแล้วท่านต่อไปท่านไปนั่นน่ะมีที่อยู่นะ วิวเห็น ดอยสุเทพแล้วก็เนี่ยครับห่างจากสนามบินนิดเดียวไม่กี่นาทีติดต่อกันมาได้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้าและที่เบอร์เดียวกันนี้ใครที่สนใจจะพิมพ์สติ๊กเกอร์ติดหลังรถข้างรถหน้ารถอะไรก็ว่าไปนะใครจะเป็น สิ่งพวกก็อตเซเว่นลิซ่งลิซ่าแล้วก็ เนี่ย
อืม
พิมพ์รูปหมูรูปหมารูปแมวรูปนกอะไรต่างๆเหล่านี้หรือใครจะพิมพ์ข้อความเกี่ยวกับเราร่วมกัน สร้างรั้ว
อืม
ตามของพระดำรินะที่ท่านน้องสาวเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินท่านออกมารณรงค์ให้คนไทยเนี่ยเราตื่นกันนะครับนะ ที่เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์
ค่ะ
แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้าพิมพ์ได้เลยไม่ต้องไปเที่ยวรอซื้อใบเดียวก็พิมพ์ได้
อืม ฮุนเซนก็คลั่ง ทักษิณก็พัง แต่ว่าบางพรรคก็ดูน้ำท่วมปากอยู่เหมือนกันนะพี่หมู
มันท่วมไม่ใช่บางพรรคน้องแอนทุกพรรค
ทุกพรรคใช่ไหม
เวลาเนี้ย
อืม
แล้วก็ว่าทุกพรรคก็ในพรรคแต่ละพรรคก็มีคนประเภทนี้อยู่ไม่น้อย
อืม
ไม่ก็ก็จะว่าทั้งพรรคเขาก็ไม่ได้
เออ
แล้วก็ในทุกพรรคอ่ะมันก็มีส่วนพัวพันเกี่ยวดองหนองยุ่งกันหมดหมดทั้งนั้นอ่ะ
มีความเทาๆอะไรแบบนี้
เออมันมีกันทั้งนั้นอ่ะใช่ไหมก็มาแฉกันในกลางสภาก็มีไม่เห็นนะวันหนึ่งอ่ะคุณก็เคยมาบอกผมศรัทธาอุดมการณ์พรรคผมอยู่ที่พรรคนี้ลำบากใช่ไหม
อืม อืม
<laughs> ชื่อน้องโออะไรนี่แหละเออโดนธรรมนัสก็ตอกหน้าไม่กว่าเลยก็ก็อย่างเงี้ยมันมันมัน คนเหล่านี้มันจับมันเวลาในสภามันก็คือเล่นละครกันพอข้างนอกมากินเหล้า เที่ยวนาลีเขา
อืม เคล้าเสียงเพลง
อะไรกัน มีมีกันทั้งนั้นอ่ะแล้วก็ นะ พี่ครับผมขอโครงการนี้หน่อยไปลงในพื้นที่
อืม
งบประมาณห้าล้านสิบล้านยี่สิบล้านผมจะมีมีส่วนแบ่งหาเงินนะทองไว้เลือกตั้งมันก็มีกันนี่เลยแต่ว่าที่สำคัญที่น่ากลัวที่สุดถ้าคุณเซ็น เนี่ยนักการเมืองมันกลัว
อืม อืม เรื่องที่ออกมาขู่เนี่ยนะ
ที่เล่นมีส่วนจริงนะ
อืม
เนี่ย
แต่เขาจะกล้า กล้าทุบหม้อข้าวตัวเองเหรอพี่หมู
ก็ก็ ก็ตอนนี้มันสี่ห้าแสนลูกน้องมือซ้ายมือขวามือกลางมันถูกยึดหมดแล้วอ่ะ
เออ
กูไม่เอาจริงมากฮุนเซนแกไม่ไม่ใช่คนโง่นะ
เออ
ฮุนเซนเนี่ย
เออ
เออดูกันถึงตาแก เสียไปข้างก็แล้วแต่นะแกแกฉลาดนะ
ค่ะ อืม
แกอ่านขาดนะแกไม่ยังบอกเลยสามเดือนนี้กูจะได้เป็นนายกประเทศไทยคนใหม่อ่ะ
เออ
เห็นไหมล่ะ
อืม
แล้วทักษิณ โห ขี้ตีนฮุนเซนในด้านความคิดการอ่านทางการเมืองน้องแอนไอ้นักการเมืองที่โชว์กลางกันอยู่ในปัจจุบันนี้เชื่อผมนะ
อืม เออ เอ้า แต่เขาก็ทำไมพยายามยืนกรานว่า อุ้ย ฉันไม่อ้อนขอไทยเปิดด่านหรอกปิดอีกร้อยปีนี้ก็ไม่หวั่น
ทักษิณฮุนเซนไม่ได้พูดเลย
อืมใช่
ลูกน้องพูดอ่ะ
ใช่
<laughs> ทักษิณคุณเซนแกไม่ได้พูด
เออเออ
เออแต่ว่าแต่ แกขู่มามันที่สิบนี้ได้มึงไม่เปิดที่จริงพวกนี้รัฐบาลหรือฝ่ายโค้งฝ่ายค้านมาแล้วมันอยากให้เปิดทั้งนั้น
อืม ทำไมอ่ะพี่หมู
เอาน้องแอนมันเข้าออก ลูกน้อง ว่างๆมือที่กระเป๋ากูวันนี้จะไปลงพื้นที่เสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่มีเงินข้ามฝั่งไปนู้นหน่อย
อ๋อ
เข้าใจไหมน้องแอนไปขนมาหน่อย
เออ อ๋อ
ส่งไปขายหน่อยก็ทองคำเนี่ยมันขายกัน
อืม
เท่าไหร่ต่อเดือนต่อปี
อืม
เป็นแสนล้านนะ
ใช่
ทองคำเมืองไทยไปขายเขมรน่ะ
ก็ขายซะจนบาทแข็งโป๊กเลยอะ
ก็นั่นนะนี่ นี่แหละครับพี่น้องประชาชนครับท่านต้องแข็งแรงกันไว้ต้องยืนตัวตรงไว้ก็เหมือนนั่นป๋าเปรมก็พูดอะเราต้องกล้าหาญชาญชัยที่จะไม่ยกมือไหว้คนโกงอะ
อืม อืม
ใช่ไหมไอ้อย่างเงี้ยมันชี้ชัดเห็นชัดเห็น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 อะ
อืม อืม
เห็นเป็นตัวอย่างโดยเพราะนั้นถ้าฮุนเซนก็เปิดมาแกแกคลั่งแกบ้าคลั่งเงิน
อืม
เลี้ยงไอ้กองทัพของแกสามสี่หมื่นคนก็เลยบีอะไรนะ
อืม อ่า บี เอชคิว
เออบี เอส คิว อะไรบริการอะไรเงี้ยเดือนนึงเท่าไหร่อ่ะ
อืมอือฮึ
ใช่ไหม เติมน้ำมันรถถังแกฮึมมึมมึมแกไม่สนใจ
อืม
แต่ถูกตัดท่อน้ำเลี้ยงอ่ะน้องแอน ตัวหลักๆที่อังกฤษและนี่เขมรเอ้ยไม่ใช่เกาหลีใต้
อืม
เข้ามาซุ่มซุ่มซ้ำแล้วนี่
อืม
มัน ตอนนี้ ฮุนเซนกำลังอยู่ในภาวะใกล้จะโดดเดี่ยว เงินหมดอะพูดง่ายๆ
เออ ก็หายไป ห้าแสน ล้านนี่ก็แบบ
ก็นั่นนะดิน้องแอน
เยอะนะ แล้ว
ถ้าฮะ
ด่านเราก็ปิดอีก
ก็นั่นนะดิรายได้มาจากไหนนะห้าแสนล้านแล้วเฉลี่ยเฉลี่ย
อืม
สามร้อยห้าสิบวันต่อปีเนี่ยขาดไป
อืม
วันละเท่าไหร่อ่ะ
อืมอืม
ใช่ไหม ขาดไปวันละเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ แล้วนี่เห็นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศอะไรใดๆเขาไปแล้วนะพี่หมูวันเนี้ย
ก็ก็ก็นี่ชัดเจนคือคือแกคลั่งแล้วอ่ะฮุนเซนแกคลั่งโอ้ยกูหาเงินมาจากไหนลูกเมียกูอีกเมียน้อยกูอีก
ของเกาหลีใต้อ่ะ
<laughs> กิ๊กกูอีกอะไรต่างๆเราเจอกิปาถะน้ำค่าน้ำมันรถค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ธนาคารล่มอ่ะ ในเขมรอ่ะ
อืม อ๋อเหรอคะ
เห็นหรือยังอ่ะ
อืม
มันเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็น เอ ที อง เอ ที เอ็ม ห้ามกดเงินก็ไม่ออกเงินก็ไม่เข้า
โอ้โห
ใช่ไหมล่ะ
หนักนะ
หนักที่แล้วแล้วใครไม่คลั่งได้ไงคนเรา
อืม
มันไม่มีตังค์อ่ะก็เหมือนกับเราในยามนี้ที่ไม่มีตังค์เราต้องประกาศขายที่ดินเนี่ย
อืม <laughs>
ประกาศขายปุ๋ย
เราก็ใกล้คลั่งแล้วเหมือนกันนะ
เออเราก็ใกล้
เอ้ย แต่เรายังไม่คลั่งนะ
เออเราไม่ยังไม่คลั่งแล้ว
เรายังมีสติดีอยู่
เออเราก็ขายที่ดินต้องหา ให้พรรคพวกพิมพ์สติ๊กเกอร์ขายอย่างเงี้ย
โอ
ก็ติ้ ดต่อกันมาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้านะครับศูนย์แปด
ค่ะ
หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้าซื้อที่ดินที่เชียงใหม่ซื้อปุ๋ยตาหมูไม่กลัวน้ำร้อนแล้วก็สั่งพิมพ์สติ๊กเกอร์ใบเดียวก็พิมพ์ให้ได้นะไม่ต้องไปรอเข้าลงนู่นเหนื่อยใจเอาวันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
พิมพ์ใครเป็นก็อตเซเว่นใครเป็นลิซ่าใครเป็น เอฟ ซี ของอุนเซนใคร เอฟ ซี อนุทินใครเป็น เอฟ ซี ของใครต่อใครก็แล้วแต่นะครับเอาเป็นว่าสั่งพิมพ์มาได้เลยรูปหมูนู่นได้หมดนะครับ
อืม อืม ค่ะ ช่วย support ผู้ชายคนนี้หน่อยนะคะ และช่วย support เราหน่อยนะคะ
ที่ศูนย์
ที่ศูนย์ แปด หนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่งหกหกห้าห้าครับ
ค่ะ
ด้วยความกรุณายิ่งไม่ได้อายแล้วครับไม่มีตังค์
ค่ะ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพรศักดิ์ศรีละมุนนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ